ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่าฝนตกลงมาต่อเนื่องเลยนะฮะ อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับ มีการรายงานมานะฮะว่าน้ำโขงเนี่ยมีการขึ้นเป็นเมตรเลยนะครับ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยมีการหาปลาสร้างรายได้กันอย่างคึกคักด้วยนะครับ โดยผู้สื่อข่าวนะฮะรายงานว่าที่จังหวัดบึงกาฬทั้ง 8 อำเภอนะครับ มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนานกว่าสัปดาห์นะครับ ส่งผลให้มีมวลน้ำสะสมจำนวนมากไหลลงแม่น้ำโขง บวกกับมีมวลน้ำเหนือจังหวัดเลยและจังหวัดหนองคาย รวมทั้งน้ำจากลำน้ำสาขาในฝั่ง สปป.ลาวไหลลงมาสมทบ ทำให้เช้าวันนี้นะครับ ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยที่บริเวณจุดวัดระดับน้ำบ้านพันลำหมู่ 2 ตำบลวิศิษฐ์ อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ วันนี้วัดได้อยู่ที่ 7.40 เมตรนะครับ เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 80 เซนติเมตร อยู่ต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ 6.60 เซนติเมตรนะ 6.60 เมตรนะครับ แล้วก็ตลิ่งเนี่ยจะสูงอยู่ที่ 14 เมตรนะครับ ขณะที่น้ำเนี่ยไหลแรงแล้วก็มีเศษวัชพืชนะครับ เศษกิ่งไม้ มีท่อนไม้ไหลมากับน้ำด้วย ก็ส่งผลกระทบนะครับกับชาวประมงพื้นบ้านที่ออกมาหาปลา ทำให้อาจจะมีเศษวัชพืชนะครับไหลมาติดกับมองหรือว่าตาข่าย ก็เป็นอุปสรรคในการหาปลาในแม่น้ำโขงบ้างนะครับ ส่วนชาวประมงทางฝั่งประเทศไทยนะครับ ก็ต้องมีการจอดเรือหยุดออกหาปลาในช่วงนี้ก็อาจจะทำให้ขาดรายได้ไปบ้าง ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่บ้านหาดแฮ่ ตำบลโคกกว้าง อำเภอบุ่งคล้า ที่ว่างจากการทำอย่างอื่นนะฮะ ทำงานต่างๆ ก็เนื่องจากฝนตกนะครับ ต่อเนื่องก็กรีดยางไม่ได้นะครับ มีการรวมกลุ่มกันนะครับ ออกมาหาปลาตามลำห้วย แล้วก็ปากท่อนะครับ ที่มีน้ำไหลลงมาจากเขาภูวัว เพื่อนำไปประกอบอาหารลดค่าใช้จ่าย ส่วนที่เหลือก็นำไปขายสร้างรายได้นะครับ ปลาที่ได้เนี่ยก็จะมีปลาหมอนะครับ เนี่ย ปลาตะเพียนนะครับ ปลาขี้ขมนะฮะ หรือว่าเขาบอกว่าชาว หรือว่าเรียกกันว่าปลาขาวอีไทยนะครับ มีปลาหมอช้างเหยียบนะครับ หรือว่าปลากานะครับ ก็มีหลากหลายชนิดนะครับ ที่ตกได้ที่จับได้กันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาก็มาแวะเวียนมาอุดหนุนด้วยนะครับ ตรงนั้นเลยนะ ซื้อปลากันสดๆ กับชาวบ้านตามวิถีชนบทก็สร้างรายได้กันคึกคักสนุกสนานทีเดียวนะครับ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยามีการออกประกาศมานะครับ 24 ชั่วโมงข้างหน้า จะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะครับ จะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ก็ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วย ขณะที่ภาคอีสานของเรานะฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา มีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ 40 ของพื้นที่ อันนี้เฉลี่ยนะฮะ เฉลี่ยนะ ทั่วทั้งภูมิภาคนะครับ แต่ว่าบึงกาฬของเราเนี่ยเยอะนะ วันนี้ 80% นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮะ จุดที่มีฝนตกหนักครับ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬนะครับ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ จะอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 32-36 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ไม่ร้อนฮะช่วงนี้ เพราะว่าฝนตกมาทุกวันเลยนะฮะ ไม่รู้ทางขอนแก่นเนี่ยฝนตกหรือเปล่านะฮะ ฝนตกมาตลอดแบบบึงกาฬหรือเปล่านะ ช่วงนี้เนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงสัปดาห์นี้ฝนตกนะครับ ตกทุกวันจริงๆนะฮะ แทบจะตกทุกวันเลยนะครับ ก็ทำให้นะฮะ นี่แหละอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทางยูทูบ รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา